เงินรางวัลจะแบ่งกัน อ่ะเจ๊มอบรางวัลเลยครับเชิญครับ
อ้าวสวมใส่หมวกให้หน่อย
เออ
เออใส่หมวกให้หน่อย ครับ
ไอ้เฟิร์สขี่ท่อเขาพังสองพัน ไอ้เจ๊นี่ขี่โช้คเขาหักสี่พันห้า รู้เรื่อง
เข้าใจปรับเขาด้วยนะ
เข้าใจปรับเข้าใจปรับ
มาแล้วจีนแล้ว
อ่า
มีโหสอดเหมือนกันมีโหสอดเหมือนกัน มาแล้วรถจีนมี ดูรถจีนก็มีโหสอดด้วย พี คิว อาร์ พี ดับเบิลยู ด้วยนะครับ
ฮะ
ต่างคนต่างรุ่นกันเนาะ
ไปดูกันครับว่าใครจะมาถึงป้ายยามาฮ่าฟินได้ก่อนมากันแล้วเฮ้ยเราอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยใช่
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
ใช่ลูกชายท่านนุ้ยเขาพระบาทเข้าไปก่อนสองศูนย์
โอ้โห
เราก็ต้องไปลุ้นว่ามีโฮทอปหรือไม่มี
ไม่แน่เว้ยไม่แน่เว้ย กองไทยกูอยู่ไหนวะกองไทย
ของแตกแล้วนะมั้ง ยังอยู่ไหมจากปราจีนบุรี
เออมามาอยู่มาอยู่
เอาแล้วไปดูชิดสนุกวงบางทองด้วยวันนี้เขาไปขยิบรถที่ขายไปแล้วกลับมาขี่สนามที่แล้วก็ได้ที่หนึ่งแต่สนามนี้เขาทนได้ไม่ได้โอ้โหมาแล้วชิดสนุกวงบางทองโอ้โห
เอา โอ้โห สามเลย โอ้โห
โอ้โหโอ้โหจะเอาอยู่ไม่อยู่ครับ
ไม่แน่เว้ยไม่แน่เว้ยสามพันหน้าไม่แน่เว้ย
ไอ้ครับว่าผลเกิดได้เอาอยู่ไม่อยู่ไอ้เต่านกก็สอดได้คาราเมลเข้าไปโอ้โห
เด็กๆคนตัวน้อยๆอยู่ด้านหลังก็ค่อยๆขี่กันไปตัวเล็กกับเขาด้วย แม่มัดบริไฟมาด้วยมัดเว้ย ไม่แน่แล้วเว้ยไม่แน่แล้วใส่กันแหลกเลยช่วงนี้นะครับทำเป็นเกมเจ้าพีดับเบิลยูคิวอาร์ใส่กันเลยต้องมีในบ้างแล้วต้องมีในบ้างแล้ว
ไปกันแล้วคุณสนุกพงศ์บางทองวิ่งไปแล้ว
โอ้ แม่มันต้องมีในกันแล้วอยู่นอกไม่ได้ แม่ มาไอ้โสขวดกูบอกไปแล้ว
ออกในกองไทยออกแล้วเหรอ
ของไทยสู้แล้ว
โอ้โหตอนนี้ลูกชายช่างมอสเอ้าทำได้ดีเพราะรุ่นนี้มันโปรเพชรแล้ว
โอ้โหทางตรงรู้โอ้โหทางตรงไม่ธรรมดาเว้ย
เออ นี่แหละอีรุ่นนี้จำกัดที่ลมอย่างเดียวไม่ได้จำกัดฝีมือนักแข่งกันด้วย
โอ้โห
เอากันที่อายุเก้าปีครับประเภทโปรเพชรคิวอาร์ในรถทีมเปิดเจิ้น
โอ้โหแม่งยืนใส่กันเลยเว้ยเด็กๆเดี๋ยวนี้ยืนใส่กันเลยเว้ย
ใช่ไม่ได้ยอมลดลาวาต่อกันแล้ว
ใครอยู่ด้านหลังก็ไม่มีปัญหาหรอกสนามหน้าว่ากันใหม่
เป็นไงพอตัวนี้พอธีรพัฒน์ดูพี่ขี่นี่
เอ้ยขี่ไม่ได้
โอ้ยแต่ผู้ช่วยเอกเป็นแค่ยิ้มรถกับขี่แล้วได้ที่หนึ่งเนี่ยแล้วเงินรางวัลจะให้เจ้าพอไปเลยนะ
โอ้โห
ออกมาแล้วครับอ่าอันดับที่สองก็อยู่ที่หมายเลขสองครับธีรวัฒน์สนปาจีนอยู่ที่สองครับดู
มาที่สองแล้วพี่
ที่ไอ้ละกองไทยอยู่ที่สองแล้ว
มันจะเอาตำแหน่งที่หนึ่งให้ได้มันจะได้หรือเปล่าแล้วไอ้ข้างหน้ามันเก่งกันด้วยอ่ะ
อ้าวแล้วอีคันไหนเป็นธงเหลืองตีอยู่ทางโน้นก็ไปอีกก็ไม่รู้
เออไม่ไรไม่เป็นไร นักแข่งเราใส่ชุดกันครบอยู่เลย
ที่หนึ่งล้มอ่ะ นี่ที่หนึ่งยังอยู่นี่เบอร์เก้า
ใช่
อ่าแถวที่หนึ่งเบอร์สองศูนย์ลูกชายช่างนุ้ยเอาและสี่ศูนย์หนึ่งลูกชายช่างแหนมาที่สามด้วยกองไทยจะโดนลูกชายช่างแหนหรือเปล่ากองไทย
เออ เข้าไปแล้ว
เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
อ้าว
โอ้โห